ทุกๆอย่างค่ะขอถามนะเพลงหยุดพอดีเลยอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยแล้วแต่ใครจะจะคิดตีความอย่างไรเลยอะค่ะก็นัดว่าจริงๆก็ห้ามความคิดใครไม่ได้จริงๆนะคะแต่ว่าเออก็ก็ถ้าให้ ให้พูดในวันนี้นะคะวันนี้ถ้ามีโอกาสได้พูดแล้วนั้นก็ขออนุญ,ญาตแจ้งพี่ๆสื่อมวลชนน้องๆแล้วก็ประชาชนให้ทราบนะคะว่านัดเองก็ได้ยุติความสัมพันธ์กับคุณอ้ามแล้วค่ะหมายถึงว่าหมายถึงยุติความสัมพันธ์ในความเป็นสามีภรรยานะคะก็มีความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน,นค่ะ,คะขออนุญ,ญาตไม่ตอบในเรื่องของเหตุผลสาเหตุนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยนัดคิดว่า การใช้ชีวิตคู่มันมีหลากหลายปัจจัยจริงๆนะคะแล้วก็รเราได้พูดคุยตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นรับรู้กันทั้งสองฝ่ายแล้วก็แล้วก็จบกันด้วยดีนะคะด้วยด้วยด้วยการพูดคุยที่ที่โอเคแล้วก็ขออนุญาตไม่ไม่ลงรายละเอียดว่าอะไรอย่างไรคะไ่ะก็ขอเป็นเรื่องของคนสองคนที่คุยกันเรียบร้อยแล้วเรื่องราวตอนเรื่องราวมันคือเมื่อไหร่ครับผมในการแาา้่งงานกับคุณไก่มาทีก็สักพักแล้วค่ะก็สัก ก็สับขาหรอค่ะอะไรนะจ๊ะความรู้สึกเหรอคะความรู้สึกของแฟนๆที่เขามีต่อนัทหรอคะเอาจริงๆนัทนัทก็เท่าที่นัดเห็นจากสิ่งที่นัดเห็นด้วยตาตัวเอง ก็คือเห็นถึงความรักความห่วงใยที่ทุกๆคนมีให้นะจริงๆอะค่ะส่วนใหญ่จะเป็นจะเป็นคอมเมนต์แล้วก็ความรู้สึกดีๆที่มีให้เยอะมากๆค่ะนัดก,ก็เลยรู้สึกว่าก็ต้องขอขอบคุณจริงๆค่ะสำหรับตรงนี้ส่ทีิดนะาตามคุกอมันจะโยปที่ามด้วยตรงนี้ที่สดงค่ร ยงถึงบุคคลที่3เนี่ยอันนี้จริงๆมันนอกเหนือความควบคุมของนัดจริงๆนะคะก็ต้องก็ต้องทาความเข้าใจตัวนัดเองเนี่ยนัดค่อนข้างเข้าใจในทุกๆสถานการณ์เหตุการณ์ก็เลยคิดว่ามันเป็นธรรมดาที่คนจะตีความกันไปแต่ขออนุญาตแบบไม่ลงรายละเอียดนะแต่ว่าเอาเป็นว่านัดกับคุณอ้ําได้คุยกันแบบตกลงกันเรียบร้อยแล้วค่ะใช่ใช่เป็นเพื่อนกันใช่ค่ะ นี้พี่นัทก,ก็ไม่ไม่ทราบจริงๆเพราะว่าเออมันก็แล้วแต่ว่ายังไงคือเอาเป็นว่ามันมีการพูดคุยแล้วจริงๆค่ะอ๋อเรื่องอ๋อถ้าประเด็นที่บอกว่าเหลือเรื่องอยางคือนัทก,ก็ไม่ได้จดทะเบียนค่ะค่ะก็เลยไม่ไ,มได,ไได้ไม่ได้อยากไม่ได้อยากจริงค่ะเพราะว่าไม่ได้จดค่ะ แ้วแหวนแหวนโอเคค่ะสำหรับแหวนนะคะก็จริงๆอันนี้เป็นแหวนของคุณแม่ต่อคุณพ่อแหวนแต่งงานของคุณพ่อคุณแม่วงข้างในแล้ววงข้างนอกนี่เป็นแหวนของนันเองซึ่งเป็นแหวนที่มันคับกว่าคือซื้อตอนอายุแบบ20แหวนวงแรกที่ตัวเองซื้อนะคะก็ก็มันหลวมาของคุณแม่เป็นแหวนแต่งงานของพ่อคุณแม่แล้วเราก็เลยใส่แหวนที่ เป็นไซส์ที่คับลงมาหน่อยกลัวหลุดก็เลยใส่เป็นสามวงก็เลยเป็นพ่อแม่ลูกอยู่ในนิ้วนี้ใช่ใช่ก็คือมันเป็นแหวนที่มันมีความทรงจําที่ดีอะค่ะเพราะว่านั่ได้เห็นมันมาแบบเพราะว่าคุณแม่กับคุณพ่อแต่งงานตอนอายุ27มันน่าจะ50ปีขึ้นไปแหวนวงนี้มันมันเห็นอยู่ในตู้เซฟนานแล้วลว่าก็เลยเออรู้สึกว่าเราอยากเอามาใส่จังเลยแล้วเอ้ยใส่ได้ไหมเนี่ยแหวนแม่กับเราเนี่ยไซส์เดียวกันไหมพอใส่ปุ๊บใส่ได้รวมนิดนึง ก็เลยเอาแหวนตัวเองมาใส่ทับแค่นั้นเองค่ะส่วนวันนี้ก็เป็นของคุณปู่กับคุณย่าเป็นแหวนแต่งงานของปู่คุณย่าก็เลยแบบเออมันประจวบเหมาะคือนนัดว่ามันมีสิ่งดีๆที่มันอยู่กับตัวเราอะต้องเยอะแยะมากมายแล้วพอดีพอเรามาเห็นแล้วเราก็อุ้ยมันนึกขึ้นแล้วมันมีความอบอุ่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยใส่อย่างช่วงที่ผ่านมาที่นัดในอดีตนองเราหลายคนก็ค่อนข้างเป็นห่วงความรู้สึกของเราว่ามันจะยัเพราะมันมีทั้งค่าเขาตาทั้งคำวินั ก็สำหรับเ,เรื่องรูปภาพที่ลงเป็นเหมือนจะมีภาพขาวดำบ้างหรือว่าข้อความจริงๆแล้วอะค่ะรูปพวกขาวดำเนะี่ยมันเป็นรูปที่นัดชอบอยู่แล้วแล้วนะัดก็ถ่ายไวนะ้นัดชอบเพราะว่ามันเป็นภาพอาร์ตอะค่ะเราไม่ค่อยลงรูปขาวดำซะเท่าไหร่นะัดว่าพอเราได้ไปเที่ยวต่างประเทศแล้วเราได้ถ่ายอะไรที่มันเป็นภาพที่มันมุมมองแปลกๆบ,บ้างอะที่ไม่ใช่แบบเดิมที่เราลงจริงๆมันไม่มีในยะอะไรทั้งสิ้นแต่ว่า มันอาจจะอยู่ในช่วงทามิงนั้นพอดียืนยันว่าไม่มีอะไรที่เศร้านะคะแล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบเราแค่อยากเปลี่ยนบรรยาก,กาศเราอยากใช้ชีวิตตามปกติหรือแม้แต่ข้อความอ่ะนัทมองว่านัทเป็นคนที่เขียนอะไรที่ค่อนข้างมีอะไรแบบให้คนคิดแล้วเตือนตัวเองด้วยมันเป็นเหมือนปรัชญ,ญาความคิดมุมมองทัศนคติซึ่งนัทลงของนัทมาหลายปีแบบถ้าใครไปย้อนดูนี่ลงมาเป็นหลายหลาย,หลายปีมากนะคะร่วมกับ10ปีแล้วถ้าไปย้อนดูมันก็จะมี ลักษณะที่แบบว่าคือนั่นอย่างนี้นักมองว่าการที่เราอะได้อยู่กับปัจจุบันแล้วอยู่กับความรู้สึกที่มันพลังงานที่มันดีๆพลังงานบวกอยากให้อยู่กับลมหายใจอยาเราอย่าประมาทก,กับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนกับแบบเออมันเป็นเรื่องการมองโลกที่ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแค่เขียนไปเท่านั้นเองแต่ว่าไม่ไม่ไม่คิดว่าจะตีความ หมายถึงว่าตรงนี้แต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณจริงๆเพราะว่าหลายๆคนให้กำลังใจแล้วก็เป็นหัวสำหรับความรู้สึกหรือว่าจิตใจตอนนี้มีความสุขมากๆค่ะมีความสุขดีนะคะมีความสุขทั้งกายสุขชั้นใจคือนัดโชคดีคือหนึ่งนัดเป็นคนที่เป็นคนที่โชคดีที่มีคนรอบข้างที่ดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบมองอะไร ค่อนข้างแบบง่ายๆบวกๆแต่ไม่ได้หมายความว่าโลกสวยนะคะคือถ้าว่าทุกคน,นมีทั้งชีวิตทั้งความสุขความทุกข์อยู่ในชีวิตอยู่แล้วแต่ว่านัดเลือกที่นัดจะมองในสิ่งดีที่ตัวเองมีอยู่นัดมีสิ่งดีๆอยู่ในรอบตัวนัดมากมายเพราะฉะนั้นมันทําให้นัดบบเดินได้อย่างแบบมีความสุขมีความสุขแบบจริง, <S <S งๆป <ๆ S 1> ีๆๆเอาจริงๆคือ15ปีก็คือคนเป็น5าปีแล้วก็แต่งงาน10ปี เราก็ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็มีทั้งความสุขมีทั้งความทุ์มีทั้งสิ่งที่ต้องฝ่าฟันจะไปด้วยกันแต่ว่ามันไม่มีอะไรผิดเลยค่ะถ้าเกิดถ้าวันหนึ่งมันจะเกิดการที่เราจะต้องแยกย้ายกันเดินในสิ่งที่ที่มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เพราะฉะนั้นเนี่ยนัดอยากให้มันเป็นเรื่องของความเข้าใจว่านัดมีความสุขแล้วนะต้องขอบคุณกับทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่มีอะไรที่ไม่ดีเลยค่ะ นัดว่าน้ําตาเนี่ยมันมาหลายวาระโอกาสค่ะนัดบอกแล้วว่าชีวิตคู่มันไม่ได้มันไม่ได้แบบมันไม่ได้ยิ้มอย่างเดียวมันต้องมีมุมที่ไม่ยิ้มหัวเราะร้องไห้แต่ว่าวันนี้นัดไม่ได้มีน้ําตาแบบที่เป็นเรื่องอะไรที่ไม่ดีแล้วอะ่ะมันเหมือนกับเป็นเรื่องที่แบบ มันมีความหมายในทุกอย่างเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องเครียดอะไรแล้วก็นัดมองว่าตอนนี้นัดมีความสุขคืออยู่กับปัจจุบันจริงๆค่ะซึ่งปัจจุบันมีความสุขสำหรับการวางแผนชีวิตใช่ไหมคะ mm hmm. ก็ใช้ชีวิตตามปกติเลยคะ่ะตามความเป็นจริงคือเราใช้ชีวิตให้มันเป็นเรื่องง่ายๆสบายๆไม่ซับซ้อน แล้วก็มีความสุขกับการที่เราได้ใช้ชีวิตในการทํางานอยู่กับคนที่เรารักเรามีอะไรคนที่เรารักต้องเยอะแยะค่ะเพราะฉะนั้นนันก็มีหน้าที่ทํางานทํางานแล้วนะก็ยังรู้สึกว่าเรายังมีอะไรที่เราต้องทำอีกต้องเยอะแยะค่ะก็เลยไม่มีอะไรที่ต้องกังวลอะไรก็ใช้ชีวิตตามปกติค่ะปรหารู้สึกกับภาพเป็นยังไงบ้างคะค่ะก็สำหรับสุภาพนะคะนัดเองก็มีเนื้องอกนะคะเป็นเนื้องอกค่อนข้างแบบ ก็ค่อนข้างใหญ่แต่ว่าเป็นไม่อันตรายอะไรก็คือเขาก็ยังอยู่กับเราเนี้ยแหละค่ะเพราะว่านัดอะค่อนข้างจะเป็นคนแบบผอมมันก็เลยจะเห็นชัดหน่อยเพราะมันอยู่ท้องน้อยข้างล่างก็ยังไม่ถึงเวลาที่ต้องผ่านนะคะก็ต้องขอขอบคุณที่หลายๆลยท่านเป็นห่วงแล้วก็อยากจะให้แบบเอาเอาน้องออกหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอดีมันมีโปรเซสของนัดที่จะต้องโมนิเตอร์ต่อว่าถ้าเกิดอีกระยะหนึ่งที่เรา มดฮอร์โมนอะค่ะซึ่งฮอร์โมนวาวุ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ให้ไปแบบว่าพอถึงเวลานั้นถ้าเราจะเอาน้องเขาออกแล้วเขายังยังใหญ่อยู่ก็ออกได้ก็จะค่อนข้างปลอดภัยแต่ถ้าเกิดช่วงเนี้ยังใช้ชีวิตอยู่ได้ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรก็อยู่กับน้องเขาไปก่อนแล้วก็ถึงเวลาเขาก็จะเล็กลงไปเองตามวันและเวลาตามวัยตามมันหลายหลปัจจัยค่ะเพราะว่าหนึ่งคือนัดเอ่อ เคยผ่านการทำ IVF ทำแบบทำน้องแบบเด็กหลอดแก้วทำอะไรอย่างเงี้ยมันสี่รอบอะค่ะมันก็เป็นฮอร์โมนที่เราใช้มันก็เป็นการกระตุ้นอย่างหนึ่งให้มันเจริญเติบโตขึ้นตอนนี้นะก็ปรับมารับประทานอาหารที่มันมีพืชถักมากขึ้นแล้วก็ปรับมาได้ปีกว่า2ปีซึ่งเหน็นนันแบบลีนลีนเนี่ยมันเหมือนกับเราทานดีอะทานแบบไม่เนื้อสัตว์มากอ <c oughs> โนะแล้วก็ พอเราทานดีก็เหลือเรื่องนอนละเอาปรับเรื่องนอนลงมาให้เร็วขึ้นนัดว่ามันอยู่ที่หลายๆอย่างเราก็สุขภาพจิตถ้าเกิดเรามีสุขภาพที่แข็งแรงท้งกายและใจนะเชื่อว่าเดี๋ยวมันผ่านไปได้ค่ะก็ก็สักพักละค่ะค่ะ องความรักยังไงนะคะสําหรับนัดนัดมองว่าความรักเป็นเรื่องที่ดีจริงๆนะคะทุกคนควรจะมีความรักค่ะแล้วความรักอยู่กับเราตลอดเวลานะคะอยู่ตลอดเวลานั่นคือตัวเราเองเมื่อไหร่ที่เรารักตัวเองเราสามารถที่จะรักคนอื่นได้เราก็แล้วเราก็รู้ว่าจริงๆอะ่ะเรามีสิ่งที่ดีๆอยู่รอบตัวเราเยอะมากนะคะนั่นคือความรักความปรารถนาดีอยู่ที่เราจะเห็นอยู่ที่เราจะมองหรือเปล่าบางทีสิ่งเล็กๆ เรียกว่าความรักกันมาอยู่ใกล้ตัวเรามากๆนะคะแล้ววันนี้นัดอยากจะบอกว่านัดขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆก,ก,กำลังใจทั้งน้องๆพี่ๆคนเพื่อนักข่าวนะคะ,ะ,คะแล้วก็ประชาชนทุกๆคนที่ให้ความรักนัดแล้วก็เพื่อนทั้งเพื่อนสนิทเพื่อนที่รู้จักและคนที่ไม่รู้จักแต่เขามีความรักให้เรานั่นแหละความรักนั้นมันส่งมาถึงนัด แล้วมันทาให้ความรักมันขับเคลื่อนไปด้วยพลังงานที่ดีๆก็เลยอยากจะขอขอบคุณนะคะสําหรับทุกกาลังใจทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นทุกอย่างดีเสมอค่ะแล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะขอบคุณ